สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับยาอีกแล้วนะคะแม่บ้านลองทำ Methika channel ค่ะ วันนี้นะคะทุกคนยาจะไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเจอแบบยาหรือเปล่าจริงๆยาต้องการที่อยากได้จะบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ที่เป็นเหมือนด่างอะทุกคนเพราะว่ายาเลยไปซื้อต้นอ่อนมานะคะ ปรากฏว่าสิ่งที่ยาได้ก็คือได้เขียวมาเลยค่ะทุกคนทีนี้ตอนแรกๆยาก็กะจะไม่ยกยอดเขานะคะ แต่ว่าทีนี้ยาไปรื้อต้นไม้ปรากฏว่า คือดูค่ะไปอยู่กับต้นอโกนิมาจริงๆยาก็คิดว่ายาทิ้งไปแล้วเพราะว่ายาต้องการ ได้ลูกด่างอะทุกคนแต่ว่าบัลลังก์เจ้าสัวที่ยาได้คือได้กลับเป็นต้นเขียว แต่ทีเนี้ยเขาก็อยู่ตระกูลหน้าวัวก็ดูน่าสะสมนะคะทุกคนก็เลยไปรื้อมาเจอนะคะ แล้วก็วันนี้เดี๋ยวยาจะยกยอดนะคะ เดี๋ยวยาจะมาทำวิธียกยอดสวยๆ แล้วก็เดี๋ยวทำให้บังคับให้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่นะคะ เพื่อที่ยาจะได้แบบต้นใหม่นะคะ แล้วก็เอาอโกนิมาที่เขาแทรกอยู่เนี่ยค่ะ เอาออกด้วยค่ะ แล้วก็จะทำให้ต้นไม้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ วันนี้สายด่างไม่ได้ไม่เป็นไรค่ะ เรามาแบบว่าทำสายเขียวกันค่ะทุกคนก็คือ เดี๋ยววันนี้ยาจะมายกยอดบัลลังก์นะคะ บัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ชื่อว่าบัลลังก์เจ้าสัวค่ะ เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งที่น่าสะสมมากๆนะคะ วันนี้มาเริ่มกันเลยค่ะ บัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ทุกคนเขาก็จะอยู่ เนี่ยแบบนี้เดี๋ยวยาจะเอาอโกนิมาออกก่อนนะทุกคน คือ เดี๋ยวยารื้อหมดเลย โห ทุกคนดูค่ะ ก็คือตอนนี้รากเขาค่อนข้างที่จะ น่าจะเต็มที่แล้วนะคะ ทุกคนรากเนี่ยแบบเต็มแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวยารื้ออโกนิมาออกค่ะ เพราะว่าจู่ๆก็ไปอยู่ใน ต้นแบบเจ้าบัลลังก์เจ้าสัวได้ยังไงไม่รู้นะคะ อ๋อเหมือนยาตัดออกไปละ คือตัดทิ้งนะคะ ปรากฏว่าเขามียอดขึ้นมาใหม่นะคะ อันนี้อโกนิมานะคะ หลักทรัพย์นะคะ สวยมากๆ โอ้โห อันนี้ก็แบบโดนทากกินนะคะ ก็เดี๋ยวเอาทิ้ง เอาออกก่อนนะคะ ทุกคน เดี๋ยวยามา ทำบัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ทุกคน บัลลังก์เจ้าสัวนะคะ ดูค่ะทุกคน ก็คือรากเขาเต็มที่แล้วแหละทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวยาจะเอาวัสดุปลูกออกนะคะ นี่ค่ะทุกคน บัลลังก์เจ้าสัวจะอยู่ประมาณนี้ค่ะ คือค่อนข้างสวยเหมือนกันนะคะ ถึงแม้ว่ายาจะทิ้งๆขว้างๆนะคะ แต่ว่าถือว่าโตเร็วมากนะคะ โตเร็วมากจริงๆนะคะ ถ้ายาดูแลมากกว่านี้เขาน่าจะเจริญเติบโตได้ดี อู้มียอดมาใหม่ด้วยนะคะ นี่ค่ะทุกคน เป็นยอดเขียวๆใหม่เล็กๆเนี่ยค่ะ ก็เดี๋ยวยา วัสดุที่ยาใช้ไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนที่บ้านทุกคนน่าจะมีก็คือหนึ่งค่ะ เป็นปูนแดงนะคะ วันนี้ยาก็คือปกติเลยนะคะ ไม่ใช้ถุงมือนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ยาใช้แบบมือปกติ ก็นี่ค่ะปูนแดงนะคะ แต่ถ้าใครมีครีมไว้ที่สมานแผลก็ใช้อันนั้นได้เลยนะคะ แต่ส่วนยาชอบแบบว่า ปูนแดงมากกว่านะคะ นี่เลยค่ะ ก็เป็นมีดบ้านเราเนี่ยค่ะ มีดครัว เพราะว่ายาไม่ได้ใช้มีดอื่นเลย เพราะว่า มีด ที่ซื้อในร้านที่เกี่ยวกับตัดเนื้อเยื่อ ปรากฏว่าหายไปแล้วค่ะทุกคน ไม่เป็นไรค่ะ เราใช้มีดธรรมดานี่แหละค่ะทุกคน ก็เดี๋ยวคือยาก็จะเลือกนะทุกคน ยาเลือกยอดแล้วยาก็จะทิ้งให้เขาเหลือใบนะคะ สักใบสองใบนะคะ เพราะว่าค่อนข้างต้นไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่นะคะ โอเค น่าจะ คือต้องกะเอาอะทุกคน คือไม่ต้องกลัวนะคะว่าเขาจะ โดนลาก แล้วจะเป็นอะไรไหม นี่ค่ะทุกคน อันนี้ยายกยอดมาแล้วนะคะ ดูค่ะ อันนี้จะด่างไหมคะ ก็คงไม่ใช่นะคะ อันนี้น่าจะแบบว่า ไม่ค่อยสวยแล้วทุกคน ยาได้ยอดแล้วนะคะ ยอดอันนี้เดี๋ยวยาจะชำนะคะทุกคน ก็คือชำให้เขาเกิดราก ต้นใหม่นะคะที่สมบูรณ์นะคะ ส่วนแผลอันนี้ค่ะ แผลที่เกิดขึ้นนะคะ ยาจะทาด้วยปูนแดงค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ว่าตัดแผลได้สวยมาก คือตัดแล้วแผลเขาสวยมากๆเลยค่ะทุกคน นะคะ เพราะว่ายาใช้มีดในครัวนี่นะคะ มีดที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็คมนิดนึงนะคะทุกคน เวลาเราใช้ค่ะเพื่อนๆ เราก็ จะได้แผลที่สวยเรียบนะคะ แล้วเราก็ทาปูนแดงนี่นะคะ แล้วยาก็ทาปูนแดงทิ้งไว้ก่อนนะคะ ส่วนล่าส่วนตัวนี้ค่ะที่เราเหลือนะคะ ยาเหลือไว้ใบหนึ่งนะคะ เอาใบที่แบบว่าไม่โดนตัด คือต้องดูนะคะทุกคนเวลาที่ทุกคนมีต้นที่อาจจะไม่แบบว่าไม่ได้มีรากขึ้นสูงแล้วสมบูรณ์มากเนี่ย ก็ต้องดูว่าไว้เผื่อให้เขาแบบว่า ได้กิ่งใบที่แบบสมบูรณ์เก็บไว้ภาย ที่ต้นลำต้นนะคะ จะได้แบบเกิดใหม่ได้ดีนะคะ ส่วนแผลตรงนี้ก็เกิดดีมาก แผลสวยมากค่ะทุกคนก็นี่เลยค่ะ ก็ทาปูนแดงลงไปแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราก็รอไปแห้งนิดนึงนะคะ ทีนี้ไอตัวรากค่อนข้างที่จะดินโอเคนะคะทุกคน แต่ว่าเราจะไม่ใช้ดินเก่านะคะ เดี๋ยวยาขอเอา ออกนิดๆค่ะ ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่กระถางกันค่ะ วัสดุที่ยาใช้ ยาจะใช้มะพร้าวสับนะคะทุกคน มะพร้าวสับนี้นะคะ ยาจะใช้ประมาณ2ส่วนนะคะ ยาจะใช้2ส่วนนะคะทุกคน แล้วก็ดิน1ส่วนค่ะ มะขามนะคะทุกคน ยาใส่จริงๆยาซื้อถุงละ10 บาท ใส่ไปครึ่งหนึ่งนะคะ เป็น เพิ่มสารอินทรีย์นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนนี่คือหอยยิ้มค่ะ หรือว่าปูนเปลือกหอยนั่นเองนะคะ เป็นหอยแมลงภู่นะคะ เราจะเพิ่มแคลเซียมให้กับต้นไม้ให้เขาเจริญเติบโตได้ดีนะคะ และเป็นปุ๋ยรองพื้นที่ดีมากๆ ป้องกันเชื้อราด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มให้ต้นไม้รากงอกเร็วนะคะ ทุกคน ใบเขาก็จะไม่เหี่ยวไม่แห้งนะคะ ลองไปหาดูนะคะ หอยยิ้มค่ะทุกคน ยาใช้แล้วบอกว่าดีมากๆเลยนะคะ พืชผักธรรมชาติต่างๆเนี่ยเหมาะมากๆนะคะ ก็ใช้เพราะว่า ใช้อยู่ประมาณสัก จริงๆจะกะว่าสัก 2-3 กรัมอะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการแบบว่าฆ่าเชื้อราไปในตัวด้วยนะคะ เพิ่มแคลเซียมนะคะ เสร็จแล้วเราก็ผสม เสร็จแล้วก็ผสมลงไปเลยนะคะทุกคน ได้แล้วทุกคนเดี๋ยวยาจะมาใช้นะคะกระถาง ตัวโคนนี้นะคะ ยาจะใช้กับตัวกระถางเดิมนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะโตและใหญ่มากแล้วนะคะ เสร็จแล้วยาก็ ใส่ดินลงไปเลยค่ะ ใส่รองพื้นลงไปก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ เสร็จแล้วเราใช้ Osmocote นะคะ รุ่นสีน้ำเงิน อันนี้นะคะทุกคนก็คือสูตร 12 25 และก็ 6 บวกอีก 1% แมกนีเซียมนะคะ ลองไปหาสูตรนี้มาใช้กันดูนะคะ ตระกูลไม้ด่างหรือว่าตระกูลไม้มงคลนะคะ แล้วก็ในช่วงที่เขาต้องการบำรุงมากๆนะคะ อันนี้ในกรณีที่รากสมบูรณ์แล้วนะคะ อันนี้สำหรับโคนต้นนะคะ ยาก็จะโรยลงไป1กำมือค่ะ คือหยิบมือหนึ่งอ่ะทุกคนแล้วก็โรยนะคะ เสร็จแล้วนี่ค่ะ ในส่วนนี้นะคะที่เหลืออยู่ใบเดียวนะคะ ตัวโคนนะคะ เสร็จแล้วยาก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนเห็นไหมเราจะเปิดแผลปากเอาไว้แผลเขาไว้ด้วยนะคะ อยู่ด้านบน เสร็จแล้วนี่นะคะเขาก็จะเกิดรากเขาจะเกิดยอดใหม่อยู่ตรงนี้นะคะขึ้นมานะคะ ทุกคนเราก็จะได้หน่อเพิ่มนะคะ เป็นไม้มงคลที่น่าสะสมมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆแล้วว่าถ้าใครมีที่เป็นด่างก็ยิ่งจะสวยค่ะทุกคน แต่ว่าอย่างที่ยาบอกค่ะ <laughs> ยาเสียใจมาก จริงๆยาอยากได้ด่างแต่ว่าอย่างที่บอกค่ะ ถ้าเราซื้อผ่านออนไลน์นะคะ ก็จะเป็นปัญหานิดนึงค่ะ เพราะว่าค่อนข้างที่เราไม่สามารถจะควบคุมได้ แต่มันเป็นการแบบได้ต้นใหม่ แล้วก็เป็นไม้มงคลประดับบ้านอีกทีนึงค่ะ ส่วนตัวยอดนะคะยาก็จะชำอีกทีนึงค่ะ ก็จะใช้นะคะกระถาง ก็ตัวปานกลางเพราะว่าเราต้องการให้ยอดเขาสวยนะคะ ก็อันนี้จะอยู่ นิดนึงนะคะทุกคนก็คือจะใช้เวลานานนิดนึงเพราะว่ารากเนี่ยค่อนข้างที่จะ ต้องใช้เวลานะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาตัวแผลเนี้ยนะคะลงไปนะคะ แล้วก็ตั้งให้ รากแบบแน่นพอสมควรนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ดินลงไปให้แน่นพอสมควรค่ะ วัสดุปลูกที่เราผสมเอาไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคนก็จะได้2ต้นเลยนะคะ ก็คือยาจะยกตัวยอดนะคะ ตัวยอดนี่ให้เขาเกิดใหม่สวยๆเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็เราก็เป็นต้นแม่ที่มีรากนะคะ ในส่วนของลำต้นเราก็จะให้เขาแตกหน่อแล้วเกิดมาใหม่ก็จะได้หน่อเพิ่มขึ้นนะคะ ทุกคนก็เป็นการยกยอดบัลลังก์เจ้าสัวค่ะทุกคนจากด่างได้เขียวก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคลที่ไว้ประดับบ้านนะคะ วันนี้ใครที่มีอยู่แล้วอยากจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นก็ต้องใช้วิธีนี้นะคะ ทุกคนวันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ ที่รับชมคลิปยาจนจบหวังว่าเพื่อนๆ จะ มีบัลลังก์เจ้าสัวอยู่ก็ลองยกยอดแบบยาดูนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องกลัวค่ะ มือใหม่ก็ทำได้ งอกเพิ่มแน่นอนค่ะทุกคนแล้วก็ตัวที่เรายกยอดไปก็จะสวยขึ้นนะคะ ต้นก็จะใหญ่ขึ้นค่ะ ก็เป็นการแบบอย่างที่ยาบอกค่ะ เหมือนอโกนิมาก็ทำสาวให้เขาใหม่นั่นเองนะคะทุกคน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ก็อย่าลืมค่ะรดน้ำลงไปนะคะ ก็เอาไปไว้ที่แดดรำไรหรือว่าที่ร่มแล้วแต่นะคะ ก็วางไว้เลยค่ะ เจอแดดเจอฝนเจอลมก็ปล่อยเลยค่ะ ก็แบบว่าเราปล่อยไว้ทำธรรมชาตินะคะ ทุกคน หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ หากใครมีอยู่ก็ลองทำแบบยาดูนะคะ มือใหม่ก็ไม่ต้องห่วงค่ะ ง่ายนิดเดียวลองทำดูนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะทุกคน